สวัสดีสมาชิกท่านครับ สำหรับคลิปนี้ครับก็จะมาสอนวิธีการใช้งานโปรแกรมในเวอร์ชันล่าสุดนะครับ สำหรับ Ragnarok ที่ ใช้ระบบป้องกัน PSGuard ครับ อันดับแรกก็ให้เราทำการดาวน์โหลดโปรแกรมบอทครับแล้วก็แตกไฟล์ออกมาให้เป็นโฟลเดอร์นะครับ จากนั้นก็ให้เราทำการเข้า Patcher เพื่อให้โปรแกรมนั้นอัปเดตเป็นเวอร์ชันล่าสุดก่อน หลังจากนั้นก็ให้เราทำการปิดโปรแกรมบอทไปก่อนนะครับ ทีนี้ก็ให้เราทำการเปิดตัว bypass นะครับ ดับคลิกขึ้นมาครับ แล้วก็รอจนฝา มันจะเสร็จสมบูรณ์แล้วก็จะดับไปครับ ทีนี้เราก็มากลับมาที่ Patcher อีกครั้งหนึ่ง แล้วเปิดขึ้นมา ทีนี้เราก็ใส่ username และ password ที่เราได้สมัครกับ ทางเว็บไซต์ไว้นะครับ แล้วกด login ไปครับ มันก็จะเด้งขึ้นมาแบบนี้นะครับว่าเข้าเกมใหม่ครั้งหนึ่ง ทีนี้เราก็ลองทดสอบอีกครั้งหนึ่งนะครับ แล้วกดล็อกอินไปนะครับ ทีนี้มันก็จะขึ้นว่าให้เรา เข้าสู่แผนที่ก่อนใช้งานโปรแกรมครับ อันนี้ก็ถือว่าสามารถ ใช้งานได้ครับ โปรแกรมถือว่าสมบูรณ์ครับ ทีนี้ก็ให้เราไปที่เข้าเกมนะฮะ ทีนี้เราก็ทำการล็อกอินเกมครับ แล้วก็เอาตัวละครของเรานั้น เข้าไปสู่แผนที่ในเกมนะครับ พอเราเอาตัวละครเข้ามาสู่ในเกมเรียบร้อยครับ ทีนี้เราก็กลับไปที่โปรแกรมบอทของเรา เราเปิด Patcher ทีนี้โปรแกรมมันก็จะทำการเชื่อมต่อกับตัวละครนะ ก็จะได้ HP SP พวกนี้ครับ แล้วก็แผนที่ขึ้นมาตรงกับตัวละครที่เราล็อกอินอยู่นะครับ จากนั้นเราก็สามารถ ใช้งานได้ตั้งค่าต่างๆ ตามที่ท่านต้องการนะฮะ แล้วก็ สามารถเปิดโปรแกรมใช้งานได้อย่างปกติครับ ทีนี้ครับเวลาที่เราทำการ ปิดบอทปิดเกมเรียบร้อยครับ เราก็ทุกครั้งที่เราจะทำการเข้า เล่นเกมใหม่ในแต่ละครั้งนะครับ ก็ให้ทำการกด บายพาสนะฮะอย่าลืมนะครับ ตรงนี้คือต้องกดทุกครั้งก่อนเข้าเกมนะครับ ห้ามลืมเด็ดขาด และเวลาที่ท่านอยู่ในเกมเนี่ย อยู่ในเกมครับก็อย่ากดบายพาสเด็ดขาดครับ เพราะว่าในระบบ PS Guard ในตัวล่าสุดของ Ragnarok นั้นเขามีระบบแบน auto ครับ ถ้าเกิด ทำผิดพลาดอะไรขึ้นมาเนี่ยอาจจะโดนแบนได้ ก็ให้ทำตามที่สอนทั้งหมดนี้นะครับ รับรองว่าสามารถใช้งานได้แน่นอนครับ และไม่โดนแบน auto ครับ สำหรับคลิปการใช้งานก็มีเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ